พวกมึงมาตูหลานกู
ฮะ
หลานฉันเป็นคนดี
หลานฉันไม่เคยทำผิด
หลานฉันไม่เคยทำผิด เจเดนไปกับหน้าตาลค่ะ ไปกับน้ำเต้า
อืมมาแล้ว
สิได้กินบ่เบียร์บะเขียบเห็นไหม
กูเด็กหลานวิทย์
อืม
กูสั่งพี่นางได้เอาทาเหลืองมาให้
จ่ายมามึงเป็นคนสั่ง
มึงอย่าไปทำน้ำพริกนะ
แพ้
มาเลยแป๊บมาเลย อะไร เอาอะไรไม่ดูตามาตาเรือ เร็วแล้วเปียกกระสอบสำเนียแล้ว มานี่เลยแป๊บ
นี่ค่ะ
มานี่เลยมานี่เลย
ไปนู่นเลยเหรอ
yes ทำ
เหยียบเลยบ่
เหยียบเลย
<laughs> Du speak English เลย
มาจากเครื่องบินเพิ่นเนาะอ่านเครื่องบินซักกี้
จอด
ได้อะไรจ๊ะ
นุ่นนุ่นจ้าสิ
เห็นไหมได้เอ้ยเนี่ยจะจ้าเนี่ยอยากห้องพีเอ็ม
เนาะ
จะห้องกับจะห้องคงชรดกับวี่
กระป๋อนกระป๋อนกระป๋อน กระป๋อนยงกับเบิ้ลทีกระป๋อนเลยบ้าจ้า
ได้ได้
นี่นี่ผักนี่ผักแก้วเงี้ยวเงี้ยวนี่ เอาไปให้ฟิล์ม
นี่ อันนี้คืออะไรจ๊ะ ค่ะเอาไปทำบองเขียบค่ะทุกคน
ให้แกลบเอามาให้พี่นางค่ะแกลบนะคะแกลบทุกคน
นี่เห็นบองมือเจ้าเอ้ยเดี๋ยวน้ำก็บล่างให้
เปล่าเนาะ
เอาเอาลงมาเปิดเบิ้งนี่
นี่นี่
เทเลยเนาะ
เขาจะเอาถุงปุ๋ยคืนเหรอ
ไม่เราล้างไงหรือว่ายูไม่ล้างเอาไปกรุงเทพไหม
ไหนไหนไหนเอาเบิ้งเปิดเบิ้ง
งั้นเอาไปล้างกรุงเทพกัน
บอ
บืนโต๊ะโต๊ะไปนี่โต๊ะโต๊ะ
เบิ้งกับเทลง ต่อกันนอนนี่ยายพามาตัดรากให้ด้วยโอ๊ยไม่ซื้อเอากลับไปคืน ไม่ซื้อ
หอมไหม
ไม่ซื้อค่ะทุกคนมาดู
เดี๋ยว
ข้าไปเห็ดบองเขียบ แล้วใครจะทำเนี่ยมึงสั่งกูถามหน่อยเถอะใครจะทำกูยังไม่ทันได้บอกเลยว่ากูสิเฮ็ด
เฮ็ดหยัง
ปาเด็กให้กูถามเนี่ย
กูสั่งไว้
มึงพูดความจริงใครเป็นคนสั่ง
กู
มึงนี่เสือกอีหลี
กรุงเทพไม่มีกูก็เลยมึง
ทุกคนมึงต้องไปเฮ็ดเอง
เออกูเฮ็ดเองก็ได้คันกูอ่ะเดี๋ยวถ้าอานตี้ทำทุกคนจะซื้อไหมรอบนี้กูทำ
เบิ้ง
อ้าวกูทำ รอบนี้
สติ๊ก look at the beef
มึงอะไร
มึงก็บอกมันดีๆก็ได้ทำไมต้องด่า
กูด่า
ล็อกแรป
กูบอกแต่กูพูดเสียงดังเหมือนมึงนั่นแหละ
สติ๊ก look at the beef สติ๊ก look look at the beef เพิ่นว่า ถ้าสติ๊กบอกดีๆสติ๊ก
โมเจ้า แกลบเอาไปคืนนะไม่ซื้อนะอันตี้มึงจ่ายตังค์มึงเป็นคนจ่ายตังค์มึงรับผิดชอบ
ปิ้งอยู่ใส่
อะไรปิ้งดูใส
Butter.
จ่ายตังค์แป๊บกูก็ได้โอ้มีอยู่แค่นี้เองนะแป๊บเอาไปแค่นี้
โอ้
เจ้าเอาผักอีหยัง โอ้ผักแว่น
สติ๊กโอ้ยเนาะ
เอ้ย
Oh, this one.
ปึกแห้งไหลผัวเฮ็ดอีหยังบ่เป็น
กูบ่ฮู้กูบ่เห็นเป็นดำเด้
มึงทำอะไรไม่เป็นอีหลีว่ะ
เออดี
ไม่ก็
ปะไปไลฟ์สดปะกูสิเฮ็ด
อีหลีเด้มูเจ้าขาไม่ผัวปึกแหม่
เนี่ยมีเมียปึกคือกัน
จ้ากระปนจานยงถีกระปนกระก็ถีเนี่ยได้ยะ
อันนี้ปิงแล้ว
จ้ายงกับบึ้งผาเนี่ยนะ
Yes ผู้ใดลืมซ้ำเถื่อแล้วเป็นมึงอะไร
มึงจะสิมาเว้าจังสิจะสิมาปากดีใส่กูมึงมีมึงเป็นผัว
กระปนยวน
มึงจะสิมาเว้า
So what? So what?
มึงระวังไว้ให้ดีๆ
กดโต๊ะหน่อยนะคะ
เอาอันนี้มาหน่อย อันเต้เอาเขียงมาด้วย
Goodness.
มึงอย่าสิมากอดเน็ตอยู่หมองนี่เด้อ ลูกบ่อยู่นี่กูด่าได้เต็มที่ได้บักติก
โอ้บางทีน่ากินเองตัน ให้มอยตันเบิ้ลกันก็ได้สนใจใจวะ
อืม
ถีกระปน
เนาะมือเจ้าขา
เดี๋ยวกินส้มก่อน
หลวงพ่อไม่มี TikTok จ้ะ มันเป็นอินดี้มันเป็น introvert มันบ่มีหยังดอก
ไม่เคยเห็นก็ไปดู
มาทุกคน ขอหัวใจรัวๆหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวนางบีจะหั่นหมู